โอ้ยไอ้เหี้ย
No, no,
เอาคาริโตออกจากร้านที
no,
พี่ว่าไม่ต้องเอาพี่คาริโต้ออกเอาพี่วีนัสออกไปดีกว่า
no. ใจฉันไม่รู้สิ
โอ้ กูไม่ทำอ่ะ
ฉันจึงได้ชีไรเสียอยู่สังสีรู้ใช่
โอ้โห
ไร ใส่ไร
ไอ้เหี้ย
so you oh say nice ง่ายได้ใจง่ายก็
โอ้โห
เอาใจเอ้ย
โอ้โห
เอาใจเอ้ยสมัยเสียไม่เชิม เอาใจ
โอ้โห มีลูกเอื้อนด้วย
Oh yeah.
หยุดเดี๋ยวนี้กูจะตัดลิ้นทิ้ง
จบแล้ว
โอ้โห ใครก็ได้
ยังไม่
โอ้โห
ตัดลิ้นทิ้งนะ แอดติดบ้าบ้าบอ
แกว่าใคร ad-lib บ้าบอนะ แกคิดว่าใคร ad-lib บ้าบอกันเหรอ Her say her say me her she me she จึงได้ she right
โอ้ย
here
ไอดอล
<laughs>
ไอดอลเลยนะ โอ้เอเซ โอ้
นั่นใครเนี่ย ใจง่ายเกินไปไหมเฮอ ใจโอย
โอ้ ผมเชื่อแล้วล่ะว่า คุณสองคนคือเพื่อนแท้ของคุณวีนัสที่เหลือน่าจะไป <laughs> ที่เหลือน่าจะไปตั้งแต่เขาเกริ่นท่อนฮุก
ยูว่าตอนยูเจอพี่วีนัสตอนแรกมันไม่ใช่ เรามันไม่ใช่แบบนี้อ่ะ
เฮ้ ทำไมฮะ
พี่วีนัสยังเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพรักกว่านี้อะ
โอ้ปวดหัวเลย
เขาบอกพี่ไม่น่าเคารพ
ทำไมอ่ะ
พี่วีนัส
ยูอิไม่หาว่าพี่ร้องเพลงเพราะเหรอ เวียน ยูอิมันหาว่าฉันไม่
ใช่
โอ้โห
เรียนมาเลย
ไม่ทำไมแต่คุณวิเพียนแปลกๆ โอ้หายตายเลย น่าจะไปเปิดคาเฟ่นะโจ๊กดีนะ
พี่ลิปซิงค์แบบฉันเหรอ โหดใจเอ้ย
เป็นการผสมผสานระหว่างดนตรีไทยและดนตรีสากล
ใจ
ลองร้องคนละท่อนไหม
อย่านะ
โอ้โห
ตบเลี้ยงตัว
ว่าแต่โอ้โหเออคุณใจเย็นก่อนนะเอเซ่ ตาย อย่าตบกันแย่งฉันเลยนะ
ใจจะ
ฉันขอร้อง
รักษาอยู่
โอ้โหแต่ละคน โอ้ยอย่าตบกันแย่งฉันนะฉันขอร้องเอเซ่ อ้าว ไอ้ตาเนี่ยเอเซ่ตบฉันทำไม
ยืนยันจะรักบิลอยู่ทั้งที่รู้ว่าบิลไม่
เหงา อุ๊ย
เออ เอเซ่
ปวดหัว
ทั้งที่รู้ว่าบิลไม่ใช่แต่ยังจะรักก็หมดว่า
โอ้ยบันเทิงดีเนาะ
<laughs>
โอ้ย
เขาช่วยกันด้วยอ่ะ
อ๋อ ครับ สวัสดีฮะ
เออเดี๋ยวผมเตรียมอยู่เดี๋ยวปิดเสียงกัน
อะไรนะ <laughs> ชิบหายแล้วไอ้สัตว์
ฮะ
คาริโต
ว่าไงล่ะสินยอ เฮ้ย
เสียงใครไว้
อย่ากอดผมนะคุณยอ
อุ้ย เออทำไมคุณวิ่งเปลี่ยนเสียง น่าจะเป็นหวัดแหละช่วงนี้โอ้ โห ตายแล้ว
เรียน
อะไรวะ
โอ้โหเอาเสียงธรรมะทแมงดีนะ
เขาเขาเป็นคนเสียงใหญ่นะคะพี่วิเวียนอะ
โอ้มีเสน่ห์มากนะเอเซ
แกเขาบอกว่าแกมีเสน่ห์อะ
พออยู่กูทำเสียงนี้
โอ้
ไอ้นัท
ว่าโรเจอร์หรือเปล่า
รถใครอ่ะ
What's up เอเซ
ชายสวมหน้ากาก ชายสวมหน้ากากอยู่หน้าร้านระวังด้วยนะ
แกหันไปมองเขาทำไมวะ
ฉันควรไป
คาริโต้อย่าพึ่งอย่าพึ่งฉันไม่มีอาวุธปืนนายน่า
ไป อ่าฉันไม่มีเหมือนกัน
ฉันน่า ฉันน่าจะปกป้อง
ฉันไม่มี
ตายแล้วช่วงนี้มันเถื่อนเหลือเกิน
บ้าบ้า
ไปไหนนะคาริโต้ใจเย็น
ดีนะ ดีนะโพลิเซียวนอยู่เว้ย
เย็นนะ
ฉันอยู่ข้างนอกก่อน
เออ ข้างนอกอะไรนะก็อยู่ข้างในสิข้างนอกมีโอกาสโดนยิงนะ
ให้ฉันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระแม่มารีคุ้มครองฉัน
โอ้ งั้นนายต้องไปสักร้านฉันแล้วล่ะพระแม่มารีกลางอก
ฉันสักไปแล้ว
โอ้ยตายเถอะ
ฉันสักตั้งแต่ร้านทรายยังไม่เป็นของนายเลยนะ
อ๋อเหรอจอนแน่เลยนะจะสักให้นาย จอพันซิ่วเหรอ
เอาใจเลย
เฮ้ย อะไรเงาเงา
มันยังไงโพลิเซียโน
โฟลิเซียต่อ
นี่นายเปลี่ยนทรงผมทุกวันเลยฉันชอบนะ hairstyle นี่เป็นของใครฮะนายเนี่ย
ไม่ใช่ฉันเพิ่งเปลี่ยนนะ
อะไร
แต่ว่าฉันเปลี่ยนเคยเปลี่ยนอีกรอบแล้วล่ะ
เปลี่ยนทรงผม
แล้วผู้หญิงคนนั้น ไปไหนแล้วอ่ะ
เปลี่ยนไปรักคนที่รักฉัน
โอ
เราพบด้วยเอ้ยเดี๋ยว
้ เปลี่ยนไปรักคนที่รักฉัน
ไม่ฟังดึงดันของเจ๊เลยอ่ะ
เราสองคนไม่ได้รู้จักกัน
อ๋อ อ๋ออยากฟังเหรอ
เธอได้ฟังดึงดันยังคาริโต้ดึงดัน
ลิงไม่เคยฟังนะเอส
โอเคเดี๋ยวฉันร้องให้ฟังนะ
นี่ไงเนี่ยจัดเลย ขึ้นโต๊ะเลยเจ๊
โอ้ ควรจะเป็นแนวใหม่นะ
นึกถึงใคร ใช่ใช่จะขอดึงดันดึงดันดึงดัน
ทั้ง
คนละดึงดัน
จะรัก
เพลงมีแค่นี้เหรอ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ขอวอร์มเสียงกัน
เอ้ย
อุ้ย
ฉันเห็นนะ
วิเวียนกอด
หล่อน
เห็นนะ
ไปทั่วเลย
หล่อน
เห็นเหมือนกัน
ไปกอด อะไรอ่ะฮะ เปลี่ยนไปรัก
ฟ้องบิวแป๊บ
เขาเพิ่งพูดเมื่อกี้เองว่าเปลี่ยนไปรักคนที่รักฉันน่ะเข้าใจเปล่า
เอ๊ะ
ฮะ อย่านะ อีเด็กคนหลายใจ
คุณวีนัสหลายใจหรือเปล่าล่ะ
อ่ะเหรอพี่บิว เมื่อกี้วีเห็นพี่วิเวียนเขากอดแฟนเก่า
ฉันไม่หลายใจหรอกฉันรักเดียวใจเดียวนะ
กับใครครับ
ไม่เชื่อเลย <laughs> ยังไงกูก็ไม่เชื่อ
ไม่มีนะ
อ๋อ
โอ้โห ใครก็ได้ละหากระโถนให้เจ๊เขาหน่อยนะเอ็ดซิ
เนี่ย
หากระโถนเขาให้ที
เออ หยิบเอาเทียนไปล้วงคอเขาหน่อย
หากระโถนดีกว่านะ
เพียงจะจากเขา
โอ้โห
ฉันนั้นไม่ใช่รักเราฉันรักเขา
อืม
เออ ฉันได้เธอมาแค่ไหนฉันได้เพียงแค่ทำใจความรักฉันหลุดลอยไปสู่สายตา เอาใจเฮ้ยทำไมหัวฉันไม่รับเธอดึงดันที่รักเธออยู่ใจฉันรู้ไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไรซับซ้อน
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ขอถังออกซิเจนให้ด้วยค่ะ
อยู่
โอ้
ไงจึงไง
โอ้ระวังนะถ้าจะไม่ดีแล้วใครมาหรือเปล่า
ใจง่ายเกินไป ไหมฮะ หัวใจเอ่ย
โอ้
หัวใจเอ่ย ฉันไม่เจ็บไม่เจ็บ
โอ้โหอ่าแต่ฉันว่าจำฉันจำนะ
เพราะฉันรักเธอจะ
จำตลอดชีวิตเลยนะคุณวินัทร้องเพลง
ปล่อยให้รักได้เพียงได้ให้ เราก็ต้องจำความเข้าใจเอา เพราะรักฉันนั้นไม่ใช่รักเราเธอรักเขา
โอ้ยเหี้ย
จะเสียน้ำตาให้เธอไม่แค่ไหนฉันได้เพียงแค่ทำใจความรักฉันหลุดลอยไปสู่สายตา
ปวดหัว
อืม
O J I H I C R C U R C R C U I C I I
โอ้โหไอ้เหี้ย
I
เอ่อเป็นเพลงจีนเหรออาตาเนี่ยลูกเอือเยอะเหลือเกิน
เหนื่อยนะใจใหญ่ไม่เฮ
โอ้โห
ใจเอ้ย ใจเอ้ย
คุณยูเอะคุณ หูคุณต้องแข็งแกร่งมากเลยนะเอ็ดเนี่ย
จะไม่เจ็บเจ็บยังไงก็รักเธอชิมยังไงก็รักเธอ ใครจะไม่ว่ายังไงก็รักเธอก็รัก
อ่า
ทะลุมาถึงนอกร้านเลย
อ่าเช็คใครก็ได้เช็คที่ประจรวิเวียนให้หน่อยนะเขาจะมีชีวิตอยู่ไหม
ได้ได้ ได้
อ๋อ โอ้ย
เอ๊ะ
อุ้ย
หัวใจเธอทำไมหัวใจ
เขาจะเฮ้ยเสียงปืนเสียงปืน
รับใจ ดึงดันที่
เสียงปืน
รักเธออยู่
หรือเปล่า
ฉันที่รู้ว่าไม่ใช่อะไร
ไม่เห็นได้ยินเลยนี่แต่เสียงอีนี่
ใจเธอทำอะไรก็เธออยู
อ่ะ
เสียงปืนเขา
่
ตื่นแล้วเหรอ
หยุดเขาไม่ได้นะ
เออทำไมรักใครใช่ง่ายได้ใจง่ายกันไหมไม่เยอะ
โอ้โห
เอาใจอ่อย
โอ้โห
เดี๋ยว CPR ให้
เอาเย้เอ้ย
เอาใจเออ
มึงก็อีกคนนะ
โอ้ยกูปวดหัวเลยเอเจ
จบแล้วค่ะดึงดันค่ะ
โอ้ขอบคุณมากแต่ทำไมร้องมันไม่มีคำว่าดึงดังเลยนะ
ความดันขึ้นแล้วค่ะ
ใช่ฮะความดันขึ้นนะเอเจ
ดึงดัน ดึงดันแสดงว่าโรเจอร์เนี่ยอยากมอบเพลงนี้ให้ใครใช่ไหม แสดงว่าเขากำลัง
ถ้าว่างๆจะเชิญไปงานปาร์ตี้นะให้วิเวียนไปเฮ้ยให้คุณวีนัสไปร้องหน่อย
อุ้ยเหรอ
เอาไว้ตอนจบใกล้เลิกงานแล้วล่ะจะได้ไล่คนกลับเร็วๆ
ได้เลย
<laughs> อ้อ ไอ้ตายเนี่ยเอสเซ ไว้ได้
ต่อยหนึ่งได้ถึงสอง
ดีนะวันนี้ชาลมณ์ดีนะตา
ยุ้ย ยุ้ยมีคู่แข่งใหม่แล้วล่ะ
เออจริงหวีว่าหวีจะลาออกจากการเป็นนักร้องอะหวีเจอพี่วีนั้นหวี
ลาออกจากการเป็นพนักงานที่นี่ด้วยนะเอส
ยอมแพ้ ไอ้หวีไม่ได้เป็นอยู่แล้วไม่เป็นไร อุ้ย
เอ๊ะ ฉันจะกินน้ำน่ะกินไหม
อ่าพี่บิว เออใช่เมื่อกี้เลย อุ้ยเห็นพี่อุ้ย
เฮ้ยเสียงปืนเสียงปืนเอเซ่โอ้เชิต
พี่บิวเมื่อกี้ยุยเห็นพี่วิเวียนเขากอดผู้ชาย
โรเจอร์หลบก่อนพวก
นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมน่าจะข้างหน้านั้นน่ะ
กอด ใช่เขาชื่อโรเจอร์แล้วก็คาริโต
เออ เดี๋ยวเราควร โกยไหมเอเซ่
โรเจอร์ โรเจอร์เปิดน้ำในตู้ให้หน่อยสิสักสามขวดน้ำสีขวดสีเขียวๆอ่ะแล้วก็
เราอยู่ เราอยู่ตรงเนี้ยแหละเราน่าจะปลอดภัยนะ
สเต็กสักสองจาน
ปลอดภัยเพราะว่าทำไมเสียงมันใกล้จัง
โอ้โหฉันจะปกป้องเธอเองนะคุณผู้หญิงทั้งสอง
ฮ่อ
อยู่หลังคาริโต้ไว้เอเซ่
ขอบคุณฮะ ได้เลย
ดีมากแอบไว้ละ
เนียนสุด
มันก็แค่
ไอ้ฉันต้องใช้เสียงที่แท้จริงด้วยไหมมึงจริงกันอีกแล้วนะ
จุดประทัด เอเซ่
เออน่าจะเทศกาลตรุษจีน
หลบหลังเคาน์เตอร์ดีกว่านะ โอ้โหโอ้โหหายตายละ เสียงแมนซะเหลือเกิน ยิงมันอะไรเราไม่มีปืนอะพกแต่มีดมาเอเซ่ บอกบิโลเข้าหน่อย
เจ๊ได้เห็นจนเหรอฮะ
เออมีรถตู้มาด้วยนะระวังด้วยนะเอเซ่
โอเคอะ
ข้างกูเลยนะ
โอเคอะ
กูสับไปเดินยั่วๆกับมึง
เดี๋ยวได้กินอะไรเหม็นๆมั้ย
อยู่ข้าง
ตีตีบอก
โอ้ย คาริโต้ฉันได้ยินแล้วล่ะเห็นไหม
บอกบิโลเข้ามาเป็นตำรวจ
เมื่อกี้ฉันนึกว่าฝนตกอะป๊อแปะป๊อแปะป๊อแปะเลยอะ
โอ้นั่นสิโอ้ให้ตาแล้วตำรวจมีไม่กี่นายใช่ไหมเนี่ยเอเซ่
ประมาณ4-5 นาย
ไม่นะไม่ใช่นะ เพราะเมื่อกี้ฉันจะไปแจกจ่ายสินค้ามันบอก
ใช่ไม่ใช่ฉันไป
ไม่พอนะ
บ้าเมื่อกี้ฉันไปให้ปากคำมาเยอะอยู่นะ
เอ้ยเมื่อกี้ฉันไปแล้วไม่นั่นเลยนะ
ในสอนอก็ 3-4 คนนะ ว่าเขาไม่ได้เข้าเวรนะ
พอ พอ ผัวมานี่ทิ้งพี่สาวเลยอ่ะ
อ๋อ โหเรียกกำลังเสริมเพราะว่า
พี่สาวมีข้างมาลาฉันผัวไม่อยู่ใช่นะ
นี่แหละคาริโต้
เวลานี้แหละ
เป็นฉันไหม
นาทีทองเอเซ่
คิดเหมือนฉันไหม
คิดว่าอะไร
ไปขายปลาดีกว่า
ใช่แล้วล่ะเอเซ่
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหเอเซ่
ใครมาวะ
โอ้นั่นใครน่ะเต็มไปหมดเลยน่ะ
ประกาศเปิดร้านเหรอ
เอ๊ะโรเจอร์
เราว่าไงทุกคน
อ้าวรถเจ้าอยู่นี่แล้วใครขับคันนั้นวะน่ะ
อ๋อ อุตายางอะ
โอ้
เออประกาศเปิดร้านเหรอ
เอ๊ะประกาศหรือยังนะฉันดูก่อน
<laughs>
ฮะ ถ้ารถบรรทุกขับนะ
นายสนใจไปกับฉันไหมล่ะเอเซ่
ที่ฉันนะอุ้ย
หรือจะ
อุ้ยถอยชนถังขยะ
หรือว่าจะ แยกกันไปเอเซ่
อ่าแยก
แล้วแต่นายนะ
ฉันโอ้โหแต่ยาฉันอยู่ตรงนู้นนะเด็กอยู่ร้านว่าอาอยู่ตรงร้านสักอ่ะฉันเก็บไว้ในรถบรรทุก
อ๋อ
คันกันกระสุน อืม หมายดีว่าฉันก็ติดภารกิจอยู่
นั่นเด็กใหม่เหรอ ข้างหลังอะ
ใช่เพิ่งเข้าเมือง
ฮะ
ไปรู้จัก หลินอ่ะคนนี้คาริโต้นะเป็นเจ้าพ่อเม็กซิกัน
What's up เอเซ่
จะขอไป ดูรถก่อน
ซอโซ่อยู่ไหนวะ
ได้เลยคาริโต้
อะไรนะพวก
ทำอะไรตรงเนี้ย
เอส เออฉันมันคุยกับแม่สาวคนนี้ เห็นเขาเพิ่งมาทำงานใหม่นี่นายตัดหน้าฉัน
สวัสดีครับ
<laughs> ให้ตายแต่เขาคุยกับฉันอยู่นะเอเซ่
ไม่เคยว่าคือ
ต่อแถวสิ
แล้วคนสอง
เอาเฮ้ยทำไมเป็นงี้วะ
บัตรจับมือหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้พวก เนียงบอกไม่ต้องหรอกคาริโต้จริงๆอ่ะ
ให้ตาย
สวัสดีครับ
เขาชื่อคุณลิ้นน่ะ
ชื่ออะไรนะ
คุณลิ้นน่ะ
ดึงครับผมโคราชนะครับ ออกหล่อสุดในเมืองอ่ะ
หล่อคนนี้คนหลัก
ฉันคาริโตะนะฉันหล่อรองจากมันก็ได้เอเซ่
ฉันรักหน้านะ
บ้านผมอยู่มิลเลอร์พาร์คน่ะไปได้นะตอนเนี้ย
บ้านฉันอยู่รันโชนะมาได้เสมอ
อ๋อ
แต่ผมอยู่ในใจคุณอะมาได้เหมือน
ไอ้
นี่เบอร์ผมครับ
นายจะทับลายฉันกันเหรอวะฮะต่อยกันตรงนี้เลยไหม
เนี่ยเห็นไหมรู้ยังเขาเลือกใครให้ตายเถอะ
เออ ไอ้คนหลักเรามีศัตรูตัวเดียวกันแล้วพวก ฉันไม่ชอบหน้าโรเจอร์วันนี้แหละ
ว่าเขามาทำงานกับ
เดี๋ยวได้
ฉันหยอกเล่นนะเชิญเลยเชิญเลยนะ
ฉันน่ะ คุยได้เดี๋ยวตอนนี้ไอริสเปิดร้านแล้วน่ะ แต่คุณหลินลองไปถามคุณวีนัทดิว่ารับพนักงานเพิ่มไหม
ไอ้โรเจอร์เอ้ยคอลาดนายไก่เอา
โอ้
เอาส
ปักแล้ว
โห
ิ
นาย
เขา
เอา
ไก่เข้าไป
รุนแรง
สิ
เกินไปนะเอเซ่
เขารุนแรงเขารุนแรง
เฮ้ยมีเสื้ออาดิดาสด้วยเหรอ
อย่าบอกนะว่าเป็น
โอ้
คนอย่างที่ฉันคิด
ไอ้พวกไอ้โรด
ไม่ไหวเลย
ไอ้เขียวว่าไงนะ
โอ้โห พูดเหมือนตัวเองไม่โล้น
ฉันขอดูหัวกันหน่อยสิ
ได้เลยแป๊บนึงนะ
แกว่าใครโลดวะ
เดี๋ยวนี้พูดเหมือนตัวเองไม่
โคตรเฮียเลย
อ๋อเฮ้ยแล้วไปยืนอะไรงั้นเหรอลูก
โรดพวก
อ้าวก็โลดเหมือนกันเนี่ยเอเซ่เอาเพื่อนกันมาโถเอ้ย้
โอ
โอ
เพื่อนเอ้
้
ย เราก็รู้เหมือนกันแหละเนาะ
เอา เชิญข้างในเลยฉันจะไปทำงานแล้ว
ไรพวก ทำด้วยไหม
ไม่ต้อง
โอ้ แต่ละอย่า
บันเทิงบันเทิงไอ้เหี้ย คนน้อยแต่บันเทิง
ไอ้พวก
อะไร
ตัวพวกนายเจอฮาดินเดอินบ้างไหม
เมื่อกี้ฉันเห็นมันขับรถแล้วยิงกับตำรวจอยู่ตรงนู้นไง
ใช่เหรอ
ใช่
โอเค thank you พวก เฮ้ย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 
กูไปละ ขายยา